วันนี้ค่ะโอ้โหผู้สื่อข่าวเศรษฐกิจค่ะลงพื้นที่ไปเลยไปเกาะติดว่าทางรัฐมนตรีป้ายแดงของเราค่ะนายพิชิตชุนหวชิระนายพิชัยชุนหวชิระรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังโอ้โหรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ยจะมีการหารือกับนายเศรษฐพุฒิสุทธิภาสนฤพุฒิผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าผู้ว่าแบงก์ชาติไปทำความเข้าใจตรงกันในหลายประเด็นด้วยกันค่ะเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ต้องให้มีการสอดคล้องกับเป้าหมายของเงินเฟ้อคือถ้าเงินเฟ้อสูงอัตราดอกเบี้ยก็จะสูงตามไปด้วยโดยจะต้องมีการกำหนดและต้องมีการทบทวนร่วมกันเป็นประจำทุกปีโดยเขาบอกว่าเขาจะให้อิสระกับทางกนง.นะคะช่วยเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับเวทีโลกได้ส่วนคลังเองค่ะยืนยันค่ะจะไม่แทรกแซงในเรื่องนี้ส่วนกรอบเงินเฟ้อในปีนี้ใช้มาแล้ว6เดือนเดี๋ยวต้องรอทบทวนกันใหม่ว่าจะมีการใช้เกณฑ์ของเงินเฟ้อใหม่หรือเปล่าจะต้องมีการปรับเรื่องเกี่ยวกับเงินเฟ้อหรือไม่แล้วก็ต้องดูเกณฑ์เรื่องเกี่ยวกับการดูแลอัตราดอกเบี้ยใหม่ในปีหน้าด้วยส่วนอัตราดอกเบี้ยณขณะนี้ถือว่าเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนและก็ภาคธุรกิจโดยเฉพาะรายย่อยอย่างที่บอกไปทั้ง SME แม้ว่าดอกเบี้ยจะเพิ่มขึ้นลดลงเล็กน้อยคงไม่ได้เป็นปัญหาค่ะเขาบอกว่าโฟกัสไปที่การปล่อยกู้มากกว่าการที่ไม่ได้ปล่อยกู้นั้นก็อาจจะทำให้ไม่สามารถเสริมสภาพคล่องกับผู้ประกอบการรายย่อยหรือว่าผู้ประกอบการขนาดกลางขนาดใหญ่ได้ที่ผ่านมาค่ะทางแบงก์ชาติมีการออกประกาศหลายฉบับด้วยกันมีการกำชับให้ธนาคารทำการคุมเข้มในการปล่อยกู้เป็นการป้องกันปัญหาหนี้ NPL ที่พุ่งสูงขึ้นมาว่าแบงก์รัฐจะมีการนำร่องผ่อนคลายเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยกู้ไปหลายโครงการแล้วนะคะก็เลยอยากให้หลังจากนี้ค่ะทางธนาคารพาณิชย์อื่นๆลองที่จะมีการพิจารณาทำด้วยผ่านผู้กำหนดนโยบายอย่างเช่นแบงก์ชาติแล้วก็ร่วมการแก้ไขปัญหาภาพรวมทำให้ยอดหนี้ NPL นั้นลดลงอีกทางหนึ่งรายย่อย SME เขาก็จะมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้มากยิ่งขึ้นอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากกว่าเรื่องอื่นๆเลยและหากให้อัตราดอกเบี้ยลดลงครึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องของการให้เงินกู้เขาก็มองว่าชาวบ้านคงที่จะเลือกเงินกู้มากกว่าหลังจากนี้ค่ะในส่วนของทางสสค.และก็ทางแบงก์ชาติจะมีการประสานการทำงานร่วมกันในรายละเอียดทิศทางเดียวกันตลอดจนการแลกเปลี่ยนความรู้และจะต้องมีการหารือร่วมกันให้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยไปฟังเสียงกันค่ะ
เข้าใจว่าท่านคงมีวิธีที่ อย่าเรียกว่าผ่อนเกณฑ์ดีกว่าท่านคงมีวิธีที่จะทำให้ตรงนั้นมันยืดหยุ่นได้หรือภายใต้ กรอบที่ทำได้ นะครับก็เข้าใจว่าท่านรู้ฮะเพราะบางอันเนี่ยมันง่ายๆเลยบางตัว มันก็อยู่ในสิ่งที่แบงก์ตัดสินใจได้อยู่แล้วลูกหนี้บางกลุ่มเนี่ยก็มาแล้วก็ตั้งสำรองหนี้ศูนย์ไว้ครบถ้วนเพราะนั้นแบงก์ก็คิดแบบ แบงก์นะฮะธนาคารว่าตรงนี้มีช่องทางทำไงได้ด้วยที่ถูกต้องนะเป็นไปตามสิ่งที่รัฐบาลได้เลย